หน่วยปฏิบัติการชีววิทยาศาสตร์ระบบดิจิทัล จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาการสอนปฏิบัติการชีววิทยาให้ทันสมัย โดยติดตั้งกล้องจุลทรรศน์เชื่อมต่อกับอุปกรณ์รับภาพดิจิทัล นำภาพขึ้นสู่จอประจำกลุ่ม พร้อมส่งสัญญาณข้อมูลเข้าสู่แท็บเล็ตที่มีแอปพลิเคชันแสดงภาพแบบเรียลไทม์ สามารถบันทึกภาพวิดีโอคลิป และวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพได้อย่างรวดเร็ว ผู้เรียนในกลุ่มเห็นและเข้าใจในสิ่งเดียวกัน เพิ่มการเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่ม อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนงานวิจัยของบุคลากรและนักศึกษาในหลากหลายระดับ กลุ่มวิจัยจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาขั้วไฟฟ้าชนิดพิมพ์สกรีน เพื่อตอบความต้องการในการลดขนาดของอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต วัสดุกระดาษกรองถูกเลือกใช้มาผลิตขั้วไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีพิมพ์สกรีนที่ทำขึ้นได้เองในห้องปฏิบัติการ ชิ้นงานขั้วไฟฟ้าชนิดพิมพ์สกรีนบนกระดาษมีขนาดเล็กที่ถือได้ด้วยนิ้วมือ มีการใช้งานที่ง่าย เพียงหยดตัวอย่าง จ่ายศักย์ไฟฟ้า อ่านผลเร็ว และเหมาะแก่งานวิเคราะห์ในภาคสนาม ปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และมีแผลเรื้อรังร่วมด้วยเป็นจำนวนมาก การรักษาแผลเรื้อรังของผู้ป่วยเบาหวานนั้นจำเป็นจะต้องใช้วัสดุปิดแผลที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งไม่สามารถผลิตได้ในประเทศไทย และจำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศในราคาที่สูง คณะผู้วิจัยจากภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพจึงได้คิดค้นวิจัยการใช้คอลลาเจนสกัดจากหนังปลาทูน่ามาผลิตเป็นวัสดุปิดแผลสองรูปแบบได้แก่คอลลาเจนโครงสร้างตาข่ายสามมิติและแบบคอลลาเจนไฮโดรเจลเพื่อใช้ในการรักษาแผลเรื้อรังโดยเฉพาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานต่อไป